Hi ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Revenge of the Colon นะครับ เราจะได้รับบทเป็นคุณหมอนั่นเอง ซึ่งเป็นคุณหมอที่ตรวจลำไส้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าต่อตอร์ปิโดเนี่ยจะสามารถรักษาคนไข้ได้หรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ คุณยายคนนี้นะครับเขาได้กินแหวนแต่งงานไปนะครับ แล้วก็สำคัญกับชีวิตของเขามาก เขาต้องการเอามันออกมานะครับ ได้ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจสอบดู อันนี้เลื่อนเมาส์โอเค แล้วก็ถ้าเดินหน้า W ได้ส่องอย่างเดียวเหรอ อ๋อ เลข1คือสแกน เราสามารถสแกนได้ นี่ เปลี่ยนสวิตช์ไปปุ่มอื่นฮึบอันนี้อะไรอะ grabber เอาไว้จับ object ต่างๆ อ๋อ อย่างนี้อึ๊บปึ๊บคล้ายๆ Poppy Playtime นะครับ ยืดเป็นมือเลย <laughs> ต่อไป อันนี้เอาไว้ตัดที่มันแข็งมากๆเหรอ โอ้ย นึกถึงหมอฟันเลย แล้วถ้าเลข4อันนี้เอาไว้อะไรอ่ะ ห้ามเลือดอ๋อเป็นเลเซอร์ อันเนี้ยเป็นน้ำ มีแค่นี้ใช่ไหมได้ไปลุยเลย นี่เหมือนแบบว่าสำรวจถ้ำเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรเลย ภายในลำไส้ของคุณยาย เฮ้ย นั่นไง ดูเหมือนว่าเราจะเจออะไร เหมือนเป็นติ่งอะไรสักอย่างนะครับ เราลองตรวจสอบดู สแกนได้ปะสแกนปุ๊บก็คือต้องตัดมันออก แล้วเอาไปตรวจสอบเหรอ ใช้อะไรอ่ะ อันนี้ใช่ไหม จูโอ้โห เดี๋ยว แล้วเราห้ามเลือดยังไงอ่ะ ห้ามเลือด ห้ามเลือด อันนี้เหรอ นี่เหรอ เลเซอร์ปะ อ๋อ ห้ามเลือดโดยใช้เลเซอร์ คนดูบอกพี่ต่อ อย่าเป็นหมอเลย <laughs> อย่างนี้เราก็ต้องตัดไปเรื่อยๆเหรอ เนี่ย โอเค เราก็ทำเหมือนเดิม นี่เลเซอร์นะครับ ชึบ แล้วถ้าเกิดเราดึงอะ ดึงได้ไหมจึ๊บ ดึงไม่ได้ ดึง ดึงมา ดึง จุด ดึงไม่ติดนะครับ อย่างนี้ต้อง ตัด โอเค แล้วก็เลเซอร์ ข้างหน้าก้อนเบลเลอร์เลย ตัดมันออก เฮ้ย มันแข็งมากๆ มันตัดไม่ได้นะครับ เลเซอร์ได้ปะ อ๋อ นี่ไงใช้เลเซอร์ได้ เลเซอร์ในการทำลาย แล้วก็ล้าง ทำความสะอาด ตอนแรกตัดนะครับ แล้วต่อไปก็ใช้เลเซอร์ ถ้าอะไรที่มันตัดไม่ได้ก็ใช้เลเซอร์นะครับ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะหยิบออกได้เลยมั้ง ดึงออกมา อึด อึด โอเค ดึงออกมาแล้ว เรียบร้อย ข้างหน้านี่อะไรอ่ะ ไหนดึง เฮ้ยจะ อะไรอ่ะดึงออกมาได้เลยทุกคนเนี่ยขอสแกนดูหน่อย อ๋อเม็ดข้าวโพด ไปข้างหน้าเฮ้ย นั่นไงแหวนของคุณยาย โอเค ดึงออกมาดึงออกมาเฮ้ยจึ๊บยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง ดึงอูดตูด เรียบร้อย เราได้แหวนของคุณยายมาแล้วคุณหมอก็ได้เจอคนไข้รายต่อมานะครับเขาเป็นโรคพิคค่านะครับคือเขากินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นยางลบดินสอหรือแม้กระทั่งพวกเหรียญหรือเหล็กนะครับโอ้โห น่ากลัวสุดๆนะครับมาเดี๋ยวคุณหมอต่อตอร์ปิโดจะช่วยเอาออกมาให้เอง อะไรอะหมุดเหรอ โอ้กินหมุดเข้าไปนะครับเราต้องดึงออกมานี่ดึง โอเค ห้ามเลือด โอ้โหเข็มดึงอืดปุ๊บแล้วก็พ่นน้ำออกไป โอ้โห มีตะปูด้วยเยอะมากๆเลย ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เหรียญ เราดึงให้หมดก่อนปึ๊บ ดึงแล้วเลเซอร์ ครั้งนี้มีแต่ดึงนะครับ โอ้โห ปึ๊บ ดึงออกมา ดึงออกมา นี่ดึงออกมา ข้างบน นี่ พวกแกออกไปให้หมดออกไป มันไม่ใช่ที่ของพวกแก ไม่ควรมาอยู่ในนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ข้างหน้าเฮ้ยเหมือนยังมีอยู่เฮ้ยมีเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ลูกกระสุนเหรอหรือถ่าน ไม่รู้นะครับ ไป หมดแล้วคนต่อมานะครับเขาบอกว่าเขาเป็นชาวประมงนะครับนักตกปลานะครับเขากินทุกอย่างที่อยู่ในทะเลโอ้โห เราไม่ปรุงสุกด้วยนะแล้วเขามั่นใจมากว่าในทะเลกินได้แบบทุกอย่างโดยไม่ต้องปรุงนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเขากินอะไรไปบ้างเฮ้ยข้างหน้า แปลกๆแล้ว อะไรอ่ะดึง เฮ้ย อืดนี่อยู่ในทะเลจริงปะเนี่ย อืดดึงก็ไม่ได้ตัดอ่ะ นี่ จัดการกับมันเลย จัดการกับมัน มันมีชีวิตนะครับยังไม่ตาย ปึ๊บ สมานแผล โอ้ขายังดิ้นอยู่เลยอ่ะ เหมือนขาแมงสาบเลยเอ้ยสยองขวัญ ผมเป็นคนที่กลัวแมงสาบมากนะครับ <laughs> อันนี้เราจี่ด้วยเลเซอร์ได้ปะ เฮ้ยจี่ด้วยเลเซอร์ได้ นี่ งั้นเราใช้เลเซอร์ทีเดียวแล้วกัน เป็นการรักษาไปด้วยนะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่ผู้พิทักษ์ลำไส้แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผู้พิทักษ์พวกสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนที่อยู่ข้างในนี่ <laughs> ไม่เหมือนอยู่ในทะเลเลยไอตัวเนี้ย ไม่รู้คืออะไรอ่ะ ดูซิว่าจะมีสิ่งแปลกปลอมอะไรอีกที่เราอาจจะไม่เคยเห็นเฮ้ยอะไรอ่ะ หนอนเหรอ หรือปิง อุ้ยชึด เลเซอร์ได้ไหมเลเซอร์ไม่ได้ทุกคน ต้องดึงออกเหรอ อุ้ยโอ้โห นี่มันใช่ สัตว์ในทะเลจริงปะเนี่ย อุ้ย นี่ เหมือนปิงเลย นี่ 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 ดึงออกให้หมดเลเซอร์ ข้างบนนี้ด้วย คนไข้บอกโอ้โหเจ็บท้องไปหมดแล้ว <laughs> น่าจะเจ็บตั้งแต่กินไปแล้วล่ะ ออกไป นี่เจ้าพวกหนอนทั้งหลาย ไป เจ้าลังหนอนเฮ้ยเหมือนเราลงไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวใหม่เราไม่ต้องมาตกใจกับตัวใหม่นะครับเราต้องกำจัดมันก่อน อันนี้ใช้อะไรอ่ะนี่เหรอหั่นเหรอ ได้ออกไป เหมือนเห็บเลยอ่ะ มันคือตัวอะไรเนี่ยเพื่อนๆ อย่าบอกนะว่าชาวประมงกินเห็บ เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะปลาเหรอ นี่ไงกินปลาแล้วแล้วเนี่ย เฮ้ย ว้า ปลาร้องไห้ ทำไมร้องไห้เป็นเสียงเด็กอ่ะ เดี๋ยว กลัวอ่ะ ขอหั่นได้ปะ ขอหั่นปลาก่อน หั่นปลาก่อน อย่าเพิ่งร้องแป๊บนึง ไปก่อนเอาไปนู่นไปนู่นไปนู่นออกไปนู่น ออกไปนู่นออกไปนู่นไป โอ้โหปลา ข้างหน้าปลาเต็มไปหมดเลย เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนออกไปก่อน เอาออกไปก่อน ดันออกไปก่อน เฮ้ยข้างหน้า หอย เฮ้ย เจอไข่มุก อย่างนี้เราก็ต้อง จิกมา จิกไม่ได้เหรอเฮ้ยหรือว่าล้าง นี่ไง ชิงยืด เอาไข่มุกไปนู่นละ ออกไปตรงนู้นแล้วนะครับ คนไข้คนต่อมานะครับลุงคนนี้เขาบอกว่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะครับบังคับเขาให้กินตลอดเวลาเลยถ้าเกิดเขาไม่กินเนี่ยเหมือนจะทำการหยิกลำไส้เขาโหน่ากลัวสุดๆนะครับเคสนี้เดี๋ยวเรามาตรวจดูกันนะครับว่าอะไรจะอยู่ข้างในท้องของคุณลุงคือกินเท่าไหร่ก็ไม่พอเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ลูกตา เดี๋ยว มีลูกตาอยู่ใน โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ละ ดึงออกมา ลูกตามาอยู่ในนี้ได้ไงอะ เลเซอร์ จัดการด้วยเลเซอร์ เจ้าพวกลูกตา เหมือนคุณลุงคนนี้โดนปรสิตควบคุมนะครับ ใบหูเหรอ จี่ไม่ได้ เลื่อยได้ไหม หรือไม่ต้องทำอะไรดึงหูเหรอ แต่หันไม่ได้อุ๊ยหันได้แล้ว หันได้ หันทีเดียวเลย เรียบร้อยแล้วก็เจ้าลูกตา แสดงว่าโอ้โห นิ้วมือเข้ามาอยู่ในนี้ทุกคน ดึงออก ดึงออก โอ้คนที่สี่นี่ เอาน้ำดันออกไปก่อน ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ข้างบนก็ไม่มี เนี่ย เฮ้ยอะไรขยับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหัวคนเหรอปรสิตดิยิง ดิยิงยิงดิดิ ออกไป ออกไป เรียบร้อย เฮ้ยเจ้าปรสิตมาอยู่ในนี้คนไข้รายต่อมานะครับเขาบอกว่าเหมือนมีอะไรอุดตันหรือว่าอยู่ในท้องของเขานะครับเขารู้สึกว่าบางทีก็เจ็บปวดมากทุกทรมานเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยได้เลยครับเดี๋ยวต่อตอร์ปิโดจะส่องเข้าไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในท้องของเขาห้ามเลือด ปึ๊บ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ประตูมาอยู่ในนี้ได้ไง โอ้เสียงไม่น่าเข้าไปเลยทุกคน ประตูมาอยู่ในนี้เฉยเลย อ่ะเขาเปิดมาต้อนรับเรานะครับเราก็ต้องเข้าไป ยังไม่เจออะไรนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยตัวตลกเหรอ เดี๋ยว รู้แล้ว เจ้านี่มันทำแผลเราต้องไปกำจัดมันนะครับเหมือนมีเสียงเคี้ยวอยู่ข้างหน้า เฮ้ยได้ไง อย่า ยิง ใช้อะไรอ่ะ เลิกกินได้แล้วนี่มือยิงจมูกมันยิงจมูก ยิงจมูกมัน นี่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  หุยมันอ้วกเป็นหนอนเลย เฮ้ยอยู่ข้างล่างนี้เจอแล้ว มา มันโจมตีอะไรเราไม่ได้นะครับ นี่ นี่ ตายซะเจ้าตัวตลกเรียบร้อย ภารกิจสำเร็จใช่ไหมอ่ะทำความสะอาด โหมาอาศัยอยู่ในท้องมนุษย์ได้ไงเนี่ยอ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับฉากสยองขวัญนะครับที่อยู่ในลำไส้ของคนนะครับถ้าเพื่อนๆกินข้าวอยู่ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับแล้วก็อยากให้เราเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าอยากให้เราเล่น Roblox map อะไรเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย